เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินไม่ควรลงทุนในช่วงนี้ เพราะยังไม่ได้กำไรในทันทีทันใด เรื่องของการงานความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง เพราะช่วงนี้คุณจะพึ่งพาใครแบบจริงจังไม่ได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อุปสรรคทำให้คุณและคนรักเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์จึงดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ แล้วคุณก็มีโอกาสได้เลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณควรเน้นการออมให้มากกว่าการลงทุน เพราะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ถึงจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เรื่องของการงานแม้ว่าการงานของคุณจะก้าวหน้า แต่คุณจะมีเรื่องให้คุณหนักใจบางอย่างที่ไม่สามารถเอ่ยปากบอกให้ใครรู้ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง เหมือนเป็นรากไม้ที่หยั่งลึกลงไปในจิตใจ ส่วนคนโสดมีโอกาสสานสัมพันธ์กับคนที่รู้จักแล้วจะกลายเป็นคนที่รู้ใจในที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีรายจ่ายมากมาย แค่เปิดประตูบ้านมาก็เจอรายจ่ายมารออยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดแล้ว เรื่องของการงาน ช่วงนี้คนที่เกิดวันอังคารจะเหนื่อยแบบสุดใจขาดดิ้น เพราะจะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากมาย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องผลลัพธ์แล้ว รับรองว่าชื่นใจแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอย่างแน่นแฟ้นดี แต่คุณและคนรักค่อนข้างปากหนัก ไม่ยอมบอกรักกันเสียที ส่วนคนโสด ดวงความรักโดดเด่น จึงทำให้คนที่เกิดวันอังคารมีลุ้นเรื่องสละโสดอย่างมาก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน อุปสรรคปัญหา หรือคนที่เคยขัดขวางความเจริญของคุณจะเริ่มหายไปในช่วงนี้ การงานของคุณก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักจะจืดจางไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ ก็จะมีคนเข้ามารักแบบงงๆ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบรายจ่ายประจำที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เรื่องของการงาน ถ้าคุณทำงานคนเดียว หรือทำงานกับคนน้อยๆ ก็จะดีกว่าการทำงานกับคนหมู่มาก เพราะการทำงานกับคนหมู่มากจะวุ่นวายมากพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นดี ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดจะได้พบรักกับคนดีที่มีอนาคตเป็นบุคคลที่น่าทดลองเปิดใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ เพราะคนที่เกิดวันศุกร์งานเยอะมีโอกาสที่จะทำงานหลายๆอย่างเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานแต่ต้องใจเย็นๆเพราะจะหวังอะไรเร็วๆด่วนๆในช่วงนี้ไม่ได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่จะมีเรื่องของความหึงหวงกันบ้างเล็กน้อยส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีมากสามารถหมุนเงินต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาเรื่องของการงานช่วงนี้ดวงของคุณดีมากการงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงชีวิตก็จะได้พบกับหนทางสว่างแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ได้ไปตลอดรอดฝั่งส่วนคนโสดรักแท้รอคุณอยู่อีกไม่ไกลแล้วขอเพียงคุณเปิดใจรักแท้ก็แค่เอื้อมดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ